สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดูจันถั่วกันนะคะ จันถั่วหรือว่าดอกถั่วนะคะ โอ้ มีหนอนชอนใบด้วย อีกแล้วนะครับท่าน เดี๋ยวต้องใช้กรรไกรมาตัดใบออก เยอะเลย จะมีกลุ่มผีเสื้อนะคะ เป็นผีเสื้อตัวเล็กมากนะคะ มาเกาะตามใบ นี่ค่ะ เริ่มมีฝักออกมาแล้วนะคะ เป็นหนวดเขาเรียกว่าหนวดปลาเค้านะคะ หนอนชอนใบเยอะมากเลย นี่ค่ะ เริ่มออกหนวดปลาเค้ากันแล้วนะคะ อีกไม่นานเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะได้กินถั่วฝักยาวปลอดสารพิษแล้วนะคะ ถ้าไม่มีเพลี้ยแมลงมารบกวนนะคะ ตอนนี้เริ่มติด ฝักเล็กๆเป็นหนวดปลาเค้า นี่ อันนี้หนวดยาวแล้วนะคะ ถ้าไม่มีตัวอะไรมารบกวนก็ จะได้กินใบ จะได้กินไวๆนะคะ ส่วนใบนี้ แกงส้มได้นะคะ แต่ใบอันนี้มีหนอนชอนใบไม่กินนะคะ นี่ค่ะ ตัวยังอยู่ในนี้เลยนะคะตัวจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ อยู่ในร่องขาวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้หัวแม่มือนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่หยิกลงไปนี่นะคะ แต่เขาก็จะเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะคะ นี่ค่ะ เถายาวยันยอดแล้วนะคะ เริ่มไขว่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ สุดปลายไม้แล้วนะคะ ถ้าเราหยอดไม่หนา เราก็จะได้ นี่ อันนี้คือตัวอะไรคะ เนี่ย ตัวอะไรคะ เจ๊เอ๋ เนี่ย ไม่หนีด้วย นี่ค่ะ แมลงอะไรเอ่ย สีสวยดีนะคะ เขาไม่หนีด้วยนะคะ จับตัวยังไม่หนีเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยหลบ แย่ก้นต่อยไหมเนี่ย เนี่ย สีสวยนะคะ ไม่รู้มาดูกินน้ำเลี้ยงหรือเปล่า วันนี้จะพามาดูถั่วฝักยาวขึ้นค้างข้างบนเต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นช่อดอกนะคะ ช่อดอกหรือว่าจั่นของถั่วนะคะ ส่วนอันนี้เป็น มัน 5 นาทีของเฮียป่องนะคะ ตอนนี้ต้นสูงมิดหัวไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำจากโคนถั่วนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นแถวของมะเขือนะคะ ตอนนี้กำลังกลุ้มใจ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะคะ มากัดสายน้ำหยด ต่อ2 ครั้งแล้วนะคะ ก็ยังกัดเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นน้องกระต่ายหรือเปล่านะคะ อันนี้ว่าเป็นมะเขือม่วง ม่วงหรือเปล่าทำไมใบไม่ม่วงเลย อันนี้ว่าเป็นมะเขือม่วงของช่องน้อยทำสวนนะคะ ก็ มาถอนนะคะ มาถอนหญ้า ให้เห็นต้นเขาจะได้รับแสงนะคะ ที่สงสัยมากเลยก็คือ สายน้ำหยดโดนกัดนะคะ เพิ่งจะต่อไปได้ เมื่อวันก่อนนี้นะคะนี่ค่ะ เพิ่งจะต่อไปใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ เขาก็มากัดต่ออีกนะคะ กัดไม่ห่างจากจุดเดิมนะคะ ไหนเอ่ย ต้องเปิดน้ำถึงจะเห็นนะคะเรียกว่ารูใหญ่นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นรูนี่ค่ะ บอกแปลกมากเลยไม่รู้ว่าตัวอะไรหรือจะเป็นหนู ไม่หนูก็กระต่ายไม่กระต่ายก็กระรอกมี3 ชนิดนี้แหละที่ชอบกัด สายน้ำหยด มากที่สุดอ้าว มีตัวอะไรกินใบด้วย เดี๋ยวต้องเอาน้ำหมักมาฉีดเดี๋ยว วันนี้คงไม่ได้และใกล้มืดนะคะ ก็แค่จะมาถอนแล้วก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน ว่าเริ่มมีปัญหาสำหรับถั่ว มีหนอนชอนใบแล้วก็มีมะเขือก็ เริ่ม นี่ อันนี้ติดลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นมะเขือม่วง ของช่องน้อยทำสวนจริงหรือไม่จริงนะคะ เริ่มออกลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ เป็นมะเขือพวงที่เขาขึ้นเองนะคะ อันนี้ก็ตัดแต่งต้นไปหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนเริ่มลมเริ่มโชยมาอีกแล้วนะคะ